ค่ะ
คุณยายมาจากไหนคะ
อ่ายายขายดอกไม้อยู่รถไฟฟ้าสามยอด
ค่ะนี่มายังไง
เออ ยายมาให้กำลังใจทหาร
ค่ะ
ทหารคือแนวหน้า มีปัญหาเขาตายก่อนเราเราต้องนึกถึงพระคุณของเขา
ค่ะ
บ้านเราเราต้องรัก อย่าคิดขาด อย่าเห็นกับตัว
เออ
อย่ามักง่าย
ค่ะ
เขาเสียสละเขามาเขามาเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
เราที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะเขา
แม่ค้าขายดอกไม้ย่านรถไฟฟ้าสามยอดเป็นหนึ่งเสียงความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนที่ออกมาแสดงเจตนารมณ์ปกป้องอธิปไตยของชาติร่วมกับเครือข่ายประชาชนผู้รักชาติในการยื่นหนังสือให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทำหน้าที่ปกป้องรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาและให้กำลังใจทหารไทยในการทำหน้าที่ครั้งนี้ โดยคุณยายอุไรเข็มทองวัย แปดสิบแปด ปียอมรับว่าไม่เชื่อมั่นท่าทีและความจริงใจของรัฐบาลต่อการแก้ปัญหาข้อพิพาทที่เกิดขึ้นรวมทั้งเห็นว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีอย่างอ่อนด้อยประสบการณ์ที่จะแก้ปัญหาระดับชาติที่เกิดขึ้นคุณยายจึงหวังใช้กลไกการขับเคลื่อนของภาคประชาชนในการผลักดันประเด็นที่เกิดขึ้นเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติคุณยายจึงไม่รีรอที่จะออกมาทำหน้าที่ของคนไทยโดยว่าจ้างให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาส่งเนื่องจากบ้านที่คุณยายพักอาศัยไกลจากศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล นอกจากนั้นคุณยายอุไรยังได้เรียกร้องให้คนไทยโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ร่วมกันออกมาทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินร่วมกับเหล่าทหารหาญอีกด้วย
มันก็แก้ไม่ได้หรอกถ้าเป็นรัฐบาลเด็ก นะ เออทำยังไงไม่ได้หรอก ไปเถอะให้คนอื่นที่เขารู้เขามีอายุกว่าแล้วเขารักชาติรักแผ่นดิน เขาขึ้นมาบริหารเพราะว่าบ้านเมืองเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะชีวิตของเราทุกคนเลยอย่าลืมแม้แต่สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินอย่าว่าแต่ ขอนไม้ที่ให้เราเกาะเลยแม้แต่ที่ปลวกมันอยู่เราก็หมดเลยนะ ของเขาเห็นไหมเป็นไง เห็นไหม ที่เห็นมาก็แย่อยู่แล้วเขาก็พยายามอยากจะได้ของเราเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเราไว้เราไม่ลุกล้ำเราไม่รังแกเขาเพราะเราเป็นคนมีศีลมีสัตย์แต่สมบัติของเราเราต้องรักษาไว้สุดชีวิต ไอ้พวกทหารลูกลูกหลานหลานมันไปเป็นเนี่ย มันก็ไปตายก่อนเรา ช่วยเรานะน้ำท่วมไฟไหม้อะไรอะไรก็ทหาร เกลียดทำไมทหาร นะถ้าเขายังปฏิวัติเขาจะยังไงเชิญเลยขอให้บ้านเมืองอย่าเดือดร้อนนะแผ่นดินอย่าโดนแย่ เอ้ยไอ้ลูกหลานเอ้ยเอ้ยมึงเป็นลูกเป็นหลานตัวเล็กๆน้อยๆมึงทำอะไรกันทำไมมึงไม่มาช่วยบ้านเมือง ทหารนะเขาไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแทนเรานะอย่าไปด่าอย่าไปดูถูกเขานะเราอยู่ข้างหลังกินอยู่อย่างสบาย
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณยายเซ็นแล้วค่ะ อ๋อยามเดี๋ยวรอรอเอกสาร
เขาต้องเสี่ยงกับลูกปืนต้องทิ้งลูกทิ้งพ่อแม่เพราะฉะนั้นได้เห็นก็ตัว
ใช่